ห้าสิบสามนะครับอายุที่ไปรับนะครับอยู่บ้านป้าครับคนครับ ไปครับ ฮะตรงนี้ครับคนครับ ครับ นี่ครับ เห็นครับคนครับ นี่ครับคนครับ นี่ครับ เอาเลยครับคนครับ คนครับ
เขาไม่ได้เลี้ยงผีช้ำนกเหรอ
คุยกันคุยกัน
เขาไม่
แต่ละที
เออ
เปิดว่ะ
คุยก่อนแปดนาที นี่แม่ไปหาปลาเห็นไหม
อืม
ปลาขิง
ยังเพิ่นเขาเบิ่งสูงกัน
เยอะเลยนะ
ครับ
แม่ไปหาจับปลาปลาขิงเนาะ
ว่าจะหมดเลยเนาะนะ
ปลาเพื่อน
จะหมดเลยเนาะ
เอออาหมอ
แม่ไปจับปลาสมอนอน
ครับ อาหารคนครับ
แม่ก็เอาให้ป้าเนาะ
นี่ครับ
เอาไว้ แม่ก็ให้ป้าเนาะ ป้าอยู่ที่ไหน
ครับคุณครับ
ท่านนายเพิ่นลงมาเลย
มือแล้วบ่เนาะ
นะ
มือแล้วก็นอน มือแล้ว
ท่านนายตามมา
อืม
แต่แม่ไปจับปลามาก็ เอา
ได้ตัวเดียวสิ
เอาไว้ให้ป้าเพราะว่าป้าไม่มีผัวเนาะ ป้าหาไม่ได้ป้าเดินไม่ได้มันขัดแข้งขัดขา เนี่ยก็ให้ป้าสิ
อันนี้โอ้โหสารสารลิงครับคนครับ
ป้ามาร้อยดอก สารฉลิงเนาะ
ฮะ
สารให้เขาดู
สารสลิงบ่
สารฉลิงให้เขาดูเพราะว่าเขาจะสารฉลิง ป้าก็อยู่ตัวคนเดียวว่ะไม่เนาะ
ไอ้คนนี้ครับ
ป้า ป้าอยู่คนเดียวเพราะว่าลุงเสียแล้ว
คนครับเขา เขาหิน หินหลายคน ผู้เป้ ตาคนสาวสอง
ขึ้น ขึ้นใช่ไหม
ผู้ผู้ สาวไทย
ผู้รถไฟ
อืม
ถ้าขึ้นหิน
นะ
ถ้าขึ้นหิน
นั่นว่ะ
บอก แล้วก็ลูกมารับแม่แม่ก็จะกลับเนาะแม่ก็ไปซ่อนเนาะ ไปซ่อนมาก็มีแค่นี้
อืม
มีนางกุ้งมีนางเนี่ยวแล้วก็
ครับสอนดูครับคนครับ
สวนสารสวิงเนาะป้า
นะครับ ครับ
สารสวิง
ป้าก็อยู่ตัวคนเดียวเนาะป้าเพราะว่าลุงเสียแล้วอ่ะไม่เนาะ
ครับคนครับ ลุงเทครับลุงเททีริสครับคนครับ
ลุง เสียชีวิตแล้วเพราะว่าป้าอยู่คนเดียว แม่ก็จะกลับบ้านแล้ว
เขาขึ้นเบิ่งมองเก่านะมันเนาะ
หุ่นเบิ่งมองเก่าบ่
อืม
เขาก็ชื่ออยู่บ่
หกไปแต่ละหกเนาะเนาะแต่ละหกเนาะ
เออเออฮะ ไทยไหน
บ่
แหวน
เออ
ไปยังไงไปไหนเนาะ
อืม
อืมเพราะว่าไฟไหม้ไฟนั้นเนาะ หาเกือบก่อนชูหาก็ลงมามา
ฮะ
หาก็มาบ่
ลงหินเอากาสาธิตลงมาอ่อนเชียง
ถ้าก็ท่านเขานี่เนาะ
พัน
ไม่จงเหม
นะครับ
พวกทีมาเบา
เขาคือใจอย่างนั้นเนาะ
ไม่ใช่น้อง
พื้
ใจยังไง
พื้ในมานั้นหลายบ่เนาะ
และ อีอันนี้ อีหนิงไอ
มาดูป้าสานสวิงก่อน
ไอ
นกเพราะว่าป้าก็ เอาไม่นกสารสวิงนะยังไม่หดบ่เป็นเลย
เนาะ
อ่ะอันนี้ได้หึงแล้วบ่
ไอ้อีที่ที่เอาไอ้เลย
เออแล้วมี ทำบ่
ตามไปเลย
ทอดที่จิตนี่มา
มือชื่ออะไรผืนนั่นเนาะ
ในหินเขาอันชาติใหญ่
เอ้ข้าวเย็นหลายแม่หนึ่งข้าว เขาไม่ต้องมากันเนาะ
เอ็ยัง อีนายนัดไอ้หินทำเขา
บ่มีนะนะว่าชื่อ
อีนัด
มันจะเข้าเขาก็หาแต่ชุงเนาะ
มันก็ไม่ได้แล้วอีนัดจะตื่นหอนเท่านี้
ตุยนั่นเนาะ แต่ชูก็ยังชุมหาเก็บผักหวานมา
อืม
นี่มันขยะอีบติ
อืม
จูก็ไม่ใช่ผักหวานนะครับเบิ่งบ่ มันเนาะ
ไปฉุดเลยเห็นแม่ เห็นแม่นั้นบางทีเก็บเพื่อเชื่อกันยังกับฝะมันนำไปมี
อืมคนครับ
ผักหวานอันแค่นี้แหละแล้วกันแล้วยืนไม่ถึงเนาะแล้วเห็นมันเก็บเพื่อเชื่อกันยังฝะมาได้จีดอกมาเก่ง
บ่
คนครับ
เอามานึ่งกินของกินน้อยมานึ่ง
น้อยกันนึงเนาะ
ดูครับดูอากาศครับ
ทำได้กินแล้วสิ
อ่า
เกินปานก็เลยเห็นแต่
ไปโละบางศูนย์มาคิดเนาะ
งูสิ
ไป นกไปโละบางที่สวนป้าทำเอง สวนมาคิดนี่ผักกาดนี่พริกมะเขือ
มันยัง
ไป
คนครับ
ไม่กินเหมือน
ไปไปสวนป้าป้าอยู่ตัวคนเดียว
อายุครับคนครับ
ดูสวนป้าป้าอยู่คนเดียว
คนครับ ดอกไม้ครับ คนอื่นครับ มะม่วงครับ ครับ ครับคนครับโอ้โหน่าสวยครับครับโอ้โห ครับครับ คนครับ โอ้โหขอนทาครับ นี่ครับ ผักต้นพริก หลายอย่างครับอากาศครับ กำลังใจครับ บอลครับ นี่ครับบอลครับ นี่ครับคนครับครบแล้วครับ นี่กล้วยครับ นี่ครับ โอ้คนครับ ครับอมครับ ครับอมอมครับ นี่ครับ ครับอร่อยครับครับคนครับครับ เราอันตาครับครับอันตาครับเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงโอ้พีผาครับคนครับ ครับคนครับ บนอย่างนี้ครับ คนครับ รถนาย พุทธครับนี่ครับ ทำไมพุทธครับคนครับนี่ครับคนครับ ใบภูครับนี่ครับใบภูครับเอ๊ะ ต้นหน้ากอครับ นี่ครับ หางฟ้าครับดีหอมครับทุกคนครับครับ ขอจบคลิปท่านนี้ครับหนึ่งคลิปนะครับเราจะแชร์เองเองครับนี่ครับคนครับ